สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety นะครับ วันนี้เราจะกลับมาดูกันในเรื่องของ Excel นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก็จะต้องขอแจ้งนิดนึงก่อนนะครับว่านะครับ จากเดิมเราจะเจอกันทุกวันเสาร์เก้าโมงนะฮะ ตอนนี้เราจะขอขยับนิดนึงนะครับ โดยเป็นเสาร์เว้นเสาร์นะครับ ก็เดือนหนึ่งก็คืออาจจะเจอกันแค่สองคลิปนะครับ โดยประมาณนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็จะยังพยายามทำคลิปมาแบ่งปันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของตัว Bookmark นะฮะใน Excel นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีข้อมูลอยู่แบบเยอะมากนะครับ แบบนี้นะหลายๆชีตเลยนะครับ เป็น สิบยี่สิบ ชีตนะครับ แต่ทีนี้เราต้องการนะครับหาว่าตัวนะครับชีตที่เรามีเคยมีการทำสรุปไว้นะครับ อาจจะเป็นการใช้ sum if s นะครับ หรือจะเป็นการทำ pivot table ไว้นะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเราใช้ sum if s ไว้เนาะ สรุปข้อมูลไว้ที่ชีตนี้นะครับ แล้วก็อีกชีตหนึ่งนะครับ เราทำเป็น pivot ไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่ต้องการที่จะเอาข้อมูลไปใช้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปดูที่ชีตอื่นแล้ว แล้วเราต้องการกลับมาที่สองชีตนี้นะครับ แบบเร่งด่วนเลยนะครับ โดยที่มันต้องมานั่งเปิดหาไล่หาทีละชีตอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เทคนิคง่ายๆ เราก็คือจะทำ bookmark นั่นเองนะครับ โดยทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราก็แค่มาแก้ชื่อของเขานะครับ ปกติเขาชื่อเขาก็คือชื่อ เอ็ม สาม เนาะ ก็คือชื่อเซลล์ของเขานั่นเองนะครับ เราก็คือมาแก้ชื่อเซลล์ให้เขาว่าเป็นการ์ดฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะจำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้คำว่า book ขึ้นต้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฟรีของเดือนแปดเนาะ ก็คือฟรี August แบบนี้ก็ได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะได้หนึ่งอันแล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะ สมมุตินะครับ เรากลับมาอยู่ที่ชีตวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วเราต้องการจะจำไปที่ชีตเมื่อกี้ที่เราทำสรุปไว้นะครับ วิธีการก็คือให้มาเลือกที่ ตรงนี้นะครับ name box ตรงนี้นะครับ ชื่อของเซลล์ของเขาเนี่ย คลิกที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก bookmark นะครับ ที่เราทำไว้ก็คือ book free August นะครับ แล้วก็คลิกเลย เห็นไหมฮะ มันก็จะเด้งมาที่ชีตนี้เลยนะครับ ที่ตารางนี้เลยที่เราทำไว้นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราทำไว้ที่ชีต อ่ะชีตนี้นะครับ เป็น pivot table นะครับ ที่เราทำไว้เนาะ อ่ะแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะจำมาที่นี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ชีตไหนก็ตามเราจำมาเลยนะครับ เราก็แค่มาคลิกที่ เซลล์นี้นะครับ อยู่ที่ แอล สี่ เนาะ มันก็คือชื่อเขาคือ แอล สี่ นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน แอล สี่ ตรงนี้ว่าเป็น book pivot อ่า เป็น pivot หรือ อ่า ไม่ต้องใส่ก็ได้มันจะยาวไปเนาะ อาจจะเป็น เอ่อ ของตัว อันนี้เป็นการ์ดเนาะ เป็นบัตรนะครับ เป็นประเภทของบัตร ก็คือจะเป็น book card อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดือน หกเดือนหนึ่งก็คือเดือน Jan นะครับ อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองดูนะ สมมุติว่าเรามาอยู่ที่ชีตนี้นะครับ หรือจะเป็นชีตนี้ก็ตามนะครับ แล้วเราต้องการจะจำไปที่ชีตที่เป็น pivot นะครับ เราก็แค่มาเลือกตรงนี้นะครับ drop down ตรงนี้นะ แล้วเราก็เป็น book card Jan นะครับ เห็นไหมฮะ เด้งกับเด้งมาแล้วนะครับ มาอยู่ที่ pivot table ตรงนี้แล้วนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการที่จะจำมาอยู่ที่ข้อมูลที่เราทำไว้โดยที่ไม่ต้องมานั่งไล่หาทีละชีตแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะ ทีนี้วิธีการจะลบก็คือให้มาที่ Formula นะครับ แล้วก็มาที่ Name Manager นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าที่เราทำไว้เมื่อกี้มี สอง อันนะ ก็คือ Book Free August นะครับ ก็ลบไปได้เลยนะครับ Delete ไปนะครับ แล้วก็ Book Card Jan เนาะ แล้วก็ Delete นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเทคนิคง่ายๆสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ